สวัสดีครับ เรื่องง่ายสไตล์ช่างหลงวันนี้นะครับ จะมานำเสนอวิธีการติดตั้งกล้องมองหลังของ Honda Civic FD นะครับ โดยอุปกรณ์ของเราก็จะมีหนึ่งก็คือกล้องมองหลังนะครับสองก็เป็นสายไฟเลี้ยงกล้องนะครับ และสุดท้ายก็เป็นสายสัญญาณกล้อง โดยจากคลิปเนี่ยผมจะติดตั้งกับจอ แอล อี ดี นะครับ โดยที่จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะต่อสายไฟสีแดงของสัญญาณกล้องเข้ากับสาย black นะครับของชุด connector จอ แอล อี ดี โดยจะใช้วิธีการบัดกรีนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ท่อหดนะครับในการปิดตำแหน่งจุดต่อเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะต่อแจ็คสีเหลืองของสายสัญญาณกล้องเนี่ยเข้ากับแจ็ค video in นะครับของชุด connector ของจอ แอล อี ดี เสร็จแล้วก็ใช้เทปพันสายพันล็อกตัวแจ็คไว้ให้แน่นนะครับต่อมาก็ใช้ไขควงนะครับคลายสกรูกริปล็อกยึดแผงตัวฝาครอบกระโปรงหลังออกนะครับ โดยจะมีสกรูทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับ โดยผมจะติดตั้งกล้องด้านขวานะครับ ด้านหลังขวานะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดขั้วไฟสองป้ายออก เสร็จแล้วก็ใช้พลาสติกงัดคอนโซลนะครับ งัดแผงครอบไฟสองป้ายออกจริงๆถ้าสุดท้ายเนี่ยผมจะแกะไอตัวป้ายทะเบียนออกด้วยนะครับ เพื่อให้มันสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น รวมถึงถอดฝาครอบไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ การเดินสายสัญญาณนะครับ ผมจะเดินอยู่ฝั่งซ้ายของของรถนะครับ โดยเริ่มต้นจากการแกะฝาครอบด้านหน้าซ้ายนะครับ ประตูซ้ายของรถออกทั้งหมดนะครับโดยอันแรกก็จะเป็นฝาครอบกันขูดนะครับ โดยฝาครอบเนี่ยถ้าเป็นด้านบนนะครับ ให้ดึงขึ้น ส่วนด้านข้างเนี่ยให้ดึงไปด้านด้านข้างนะครับ ในการที่จะดึงคลิปล็อกออก ต่อมาก็มาแกะฝาครอบกันขูดในส่วนหน้าออกนะครับ แกะยางขอบประตูเอาออกเฉพาะส่วนที่ทำงานนะครับ แล้วก็แกะฝาครอบชุดหลัง ทางด้านซ้ายออกเช่นกันนะครับ ส่วนบนดึงขึ้นนะครับด้านข้าง นะครับ ด้านข้างก็ดึงออก ออกด้านข้างนะครับก็จะมีคลิปล็อก ต่อมาก็แกะขอบยางกันประตูกันนะครับ มาแกะฝาครอบเสา บี ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่เก็บสายนะครับ โดยการเก็บสายไฟจะใช้เคเบิลไทล็อก ซะส่วนมากนะครับ เสร็จแล้วก็จะล็อกสายสัญญาณเนี่ยด้วยกระดาษกาวสองหน้านะครับ ล็อกเป็นระยะนะครับตลอดความยาว สอดสายสัญญาณเนี่ยฮะไปด้านหลังนะครับ เช่นกันครับด้านหลังเราก็ใช้ กาวสองหน้าล็อก เพื่อไม่ให้สายสัญญาณเนี่ยเคลื่อนนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งฝาครอบกลับคืนแล้ว ก่อนอื่นเราจะต้องรื้อฝาครอบนะครับต่างๆที่อยู่ในห้องสัมภาระออกนะครับซึ่งผมไม่ได้อัดคลิปไว้ในในตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สอดลอดสายสัญญาณเนี่ยไปด้านห้องเก็บสัมภาระนะครับด้านหลัง จนสุดนะครับ หลังจากสายสัญญาณเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ เริ่มใส่ฝาครอบ นะครับกลับเข้าที่เดิม โดยการ เริ่มจากหลังสุดครับจากท้ายสุดกลับไป ด้านหน้า ทุกขั้นตอนเลยนะครับ ไล่ปิดฝาครอบ B ฝาครอบ สอง บี นะครับ คลิปคลิปโดยส่วนมากที่เป็นด้านล่างจะเป็นดันเข้านะครับส่วนด้านบนเนี่ย จะเป็นต้องกดหรือเวลาออกก็คือเราต้องดึงออก หลังเสร็จแล้วก็ ไล่ติดยางขอบประตูนะครับ ต่อมาก็ใส่ฝาครอบกันขูดประตูด้านหน้ากลับเข้าที่เดิมนะครับ เหมือนกันครับด้านหลังก็ไล่ ติดขอบยาง นะครับยางขอบประตูทั้งหมด เสร็จแล้วก็ปิดฝาครอบ กันขูดด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับที่เราเปิดทิ้งไว้ที่เราดึงสายสัญญาณมาแล้วเนี่ยก็ใช้ cable tie ครับไล่รัดสายนะครับเก็บสายให้เรียบร้อย เราจะต้องบัดกรีสายไฟลบนะครับเข้ากับขั้วลบของตัวตัวถังโดยสายไฟลบเนี่ย เป็นสายไฟที่เราต้องต่อเพิ่มต่างหากนะครับไม่รวมอยู่ในชุดของกล้องนะครับ โดยสายไฟตัวนี้นะครับจะถูกดึงไปยังฝากระโปรงหลังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีความยาวสายพอสมควรนะครับ โดยส่วนมากผมใช้วิธีการบัดกรีนะครับเพราะว่าทำให้มั่นใจว่าสายหรือจุดต่อเนี่ย จะไม่หลวมแน่นอนในอนาคต หลังจากนั้นก็พันจุดต่อด้วยเทปพันสายไฟนะครับ เดินสายไฟลบนะครับที่เราต่อจากเมื่อกี้ ขึ้นไปที่ตัวไฟสองป้าย ป้ายทะเบียนนะครับที่อยู่ฝากระโปรงหลัง ใช้ cable tie นะครับเก็บ สายไฟให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟที่เราบัดกรีเมื่อกี้นะครับ จะอยู่ จะมาถูกวางอยู่ตรงฝากระโปรงหลังบริเวณนี้นะครับ เพื่อจำเข้ากับตัว กล้องกล้องมองหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ ปิดฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ไล่ปิดแผงกัวแล้วก็ตัวพื้นห้องสัมภาระทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ตัวคลิปล็อกต่างๆ ทั้งหมดในบริเวณห้องสัมภาระ เราจะต้องรื้อกรอบไฟสองป้ายออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ติดกล้องเข้าไป แต่ของผมเอง ลืมถ่ายคลิปไว้นะครับ เพราะนั้นก็เลยไม่มีคลิปในการถอดกรอบตัวไฟสองป้ายนะครับ เสียบแจ็คสายสัญญาณนะครับ สีเหลืองเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วก็สายสีดำของไฟเลี้ยงกล้องนะครับ ก็เข้ากับสายสีแดงของตัวกล้อง แท็บแล้วก็บัดกรีสายไฟไฟบวกสีแดงทั้งคู่นะครับ ของสายสัญญาณกับสายไฟเลี้ยงเนี่ยเข้าด้วยกัน ซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ หลังจากต่อแล้วก็บัดกรี บัดกรีสายให้เรียบร้อย พันจุดต่อด้วยเทปพันสาย ต่อมาก็บัดกรีสายไฟบวกนะครับของสายไฟเลี้ยงกล้องที่เป็นสีแดง มาบัดกรีต่อเข้ากับ สายไฟขั้วสายไฟของตัวขั้วไฟถอยนะครับสีน้ำตาล โดยปอกแล้วก็แท็บ สายสัญญาณออกมานะครับ บัดกรีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พันด้วยเทปพันสายอีกครั้งหนึ่ง ส่วนสายสีดำที่เราดึงมาจากตัวขั้วลบของตัวถังนะครับก็ต่อเข้ากับสายสีดำ ของขั้วลบ ซึ่งเป็นสายไฟเลี้ยงกล้อง บัดกรีเรียบร้อยเช่นกันครับแล้วก็พัน แล้วก็ใช้ ท่อหดนะครับ เก็บบริเวณจุดต่อ ต่อมาก็เสียบขั้วถอยครับไฟถอยกลับเข้าที่ ต่อมาเราก็จะเจาะช่องออกของสายไฟสายกล้องนะครับ ตรงบริเวณข้าง ไฟสองป้ายทะเบียน เพราะถ้าเราไม่เจาะเนี่ยผลก็คือมัน ฝาครอบของตัวไฟสองป้ายเนี่ยจะกดทับ สายกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะ สายอาจจะขาด หรือไม่ก็มีโอกาสที่น้ำจะเข้า ในตัว รถได้นะครับ บริเวณ กรอบไฟสองป้ายนั่นเอง เมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ ปิดฝาครอบไฟสองป้ายกลับเข้าที่เดิมนะครับ โดยใช้ กาวสองหน้า สาม เอ็ม นะครับ ติดเพื่อให้มันแน่นขึ้น ต่อมาก็ปิดตัวแผงครอบไฟสองป้ายกลับเข้าที่เดิม หาตำแหน่งนะครับในการติดตั้งกล้องว่าอันไหนจะเหมาะสมนะครับ โดยมาร์กระยะแล้วก็ ใช้สว่านเจาะนำนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ สกรูขันโดยตรงเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะนั้นต้องมีการเจาะนำนิดนึง เมื่อได้ตำแหน่งก็ ยึดตัวกล้องด้วยสกรูนะครับ ไล่เก็บสายนะครับบริเวณ หลังฝากระโปรงหลังให้เรียบร้อยนะครับ โดยอาจใช้เคเบิลไทในการรัดสายต่างๆ เพื่อให้ แน่นหนาแล้วก็สวยงามนะครับ ใส่ขั้วไฟสองปลายกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว ขั้วหลอด ไล่ปิดตัวแผงกรุกระโปรงหลังนะครับ ทั้งหมดเลย ถัดมาก็ติดตั้งป้ายทะเบียนกลับเข้าที่เดิมนะครับ ส่วนนี้เป็นกล้องปัจจุบันที่ผมเปลี่ยนนะครับ เป็นกล้อง HD นะครับ มุม จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา อันนี้คือการติดตั้ง หลังจากติดตั้งจริงแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ คุณภาพกล้องถือว่าโอเคครับ อันนี้เป็นการทดสอบ ในแสงปกตินะครับ กับจอที่ เคยทำคลิปไปแล้วก็คือจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ คุณภาพของกล้องถือว่าโอเคมากครับ กับ กล้องราคาร้อยกว่าบาท ส่วนนี้เป็นการทดสอบนะครับ แสงน้อยตอนกลางคืนครับ ที่ถอยรถ นะครับ จะเห็นว่า ความสว่างก็ สามารถใช้งานได้ดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ